นะคะไม่ให้มันอยู่หางคิ้ว เสร็จปุ๊บ เราก็จากหางคิ้วเสร็จปุ๊บเราก็วางหวีเลย นะคะวางหวี นะคะ ให้ห่างเออประมาณ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นโค้งตามศีรษะ นะคะทุกครั้งที่เราจะตัดผมเนี่ยเราต้องให้โค้งตามศีรษะของลูกค้าเสมอ โค้งโค้งเสร็จปุ๊บอย่าห่างมากนะคะเพราะเราต้องเผื่อเก็บ เนี่ยอาจารย์จะไม่ห่างแล้วเผื่อเก็บ แล้วพอข้างหู พอข้างหูเราเก็บทีละทีละช่วง เราไม่ต้องเก็บเก็บเก็บทั้งหมดไม่ต้องลากขึ้นมาเก็บอย่างนี้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจถ้าเราเก็บทีละช่วงคืออยู่หลังใบหู เก็บตรงท้ายทอเออตีนผม ไล่ขึ้นนะคะแล้วก็กลับมาอีกทีนึง อ่ะ นี่คือรองทรงกลางจะอยู่ระหว่างหางคิ้วหางคิ้วแล้วก็โค้งตามศีรษะสี่สิบห้าองศาลงมานะคะ แล้วก็ตีนผมก็เช่นกันเก็บ ขึ้นมา นะ โค้งตามศีรษะ อ่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเกณฑ์ผมของรองทรงตะเอ้รองทรงกลางมันอยู่ตรงไหน มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง เออใบหูอยู่กึ่งกลางระหว่างใบหูนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าผมเราจะไปเนี่ยมันหนาเรานั่นไม่แน่ใจเราเอาคลิปเหน็บไว้เอาคลิปตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจนะคะที่ผมมันยาวไม่ใช่คลิปเหน็บเลย นะคะเพื่อที่เราจะเก็บให้มันได้ครึ่งหนึ่ง ของใบหูครึ่งหนึ่งของใบหูนะมองเห็นนะคะนักเรียน การที่เราจะตั้งให้มันทุยได้พยายามตั้งเนี่ย สันหวีอยู่บน เอาหวีวางอยู่นี้นะคะ สันหวีอยู่บนต้นคอเขา นะคะและเอียงออกมาหน่อยนึง เอียงออกมาหน่อยนึงเพื่อเราต้องการเขาเรียกอะไรอ่ะต้องการ เอ่อรูปของทรงผม
รองทรงกลางเนี่ย
รองทรงกลาง
ทุยอยู่ตรงระดับไหนคะอาจารย์
ครึ่ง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 ใบหูนี่ไง
อ๋อครึ่งใบหูโอเคค่ะ
ครึ่งใบหู เนี่ยอาจารย์พยายามจะขึ้นให้ดูว่าก่อนที่เราจะขึ้นทรงเราต้องตั้งทรงก่อน
ค่ะ
เราต้องรู้รู้ของทรงนั้นว่าทรงนั้นอ่ะมันอยู่ตรงจุดไหน นะคะ เสร็จแล้วพอขึ้นใบหูเสร็จปุ๊บเราก็ไล่ละ เห็นไหมยกออกมาหน่อยนึง ยกศีรษะเอ้ยยกผมออกมานิดนึงพอแล้วก็ไล่ตาม แล้วก็ การจะเก็บท้ายทอย คุณเนี่ยเราสามารถ สามารถบังคับให้เขาก้มให้เราได้นะ นิ้ว วางนี่ประคองไว้ ประคองไว้เพื่อไม่ให้มันดิ้น แล้วเราก็เอาขึ้น นะคะพอมันไม่ดิ้นปุ๊บมันก็จะเสมอละอันนี้เราก็เก็บ ดันแบตเตอรี่ฟันมันขึ้นไป ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน นะคะ ไม่ต้องเดินขึ้นไปหูจนสุดวันนี้ไม่ต้องนะเอาเราตีเอาตีนผมให้สวยก่อน ทีละนิดทีละนิดทีละนิด เก็บตีนผมให้สวย ตะแคงเลยตะแคงแบตเตอรี่เลย เห็นไหมคะมันเป็นรอยบุ๋ม เราต้องเจอแน่นอนลูกค้าที่เป็นมีมีศีรษะแบบนี้ต้องเจอกันแน่นอน นะคะแล้วก็เก็บ เขาเรียกว่า รองทรงกลางคือขาวนวลขาวนวลเกิน นะคะอาจารย์ก็จะพยายามเอาขาวนวลเกินด้วยการหงายหงายหวีขึ้น หงายหวีขึ้น เพื่อให้มันกลืนจากที่มันแนบก็ค่อยๆกลืนขึ้นไป จากที่มันแนบค่อยๆกลืนขึ้นไปเห็นไหมคะ เนี่ยเอานิ้วประคองไว้นิ้วนะคะประคองแบตเตอรี่หัวแบตเตอรี่ไว้เพื่อไม่ให้มันดิ้นแล้วเราค่อยๆขึ้น แล้วไม่ต้องขึ้นเต็มหน้านะคะเอาแค่ ไม่กี่ฟันเอง นะคะเพราะเต็มหน้าพวกเรายังไม่ถนัดเดี๋ยวมันจะหายหมด นะคะอาจารย์เอานิ้วประคอง ประคองหัวแบตเตอรี่ไว้แต่ระวังนะเดี๋ยวเอาไปโดนไปโดนมันนะเดี๋ยวมันจะกินเลือดเรา นะคะเห็นปะ มันก็ได้แล้วตีนผมที่สวย นะคะ ตีนผมจะสวย ถ่ายรูปไว้นะ ถ่ายรูปให้อาจารย์ด้วยตรงกลางเนี้ยให้มันตรงกับ ด้านซ้าย มันจะได้ balance กัน ลงไปอีก ถ้าเรารู้ว่ามันจะชี้มากมายเราก็เอาออกอีก นะคะแล้วนี้ก็เหมือนกันยกขึ้น อ่ะ แล้วก็มาชนกับด้านขวา กรีดมาชนด้านขวา กรีดมาชนด้านขวาต่อแล้วก็เป็นทีละขั้นตอนไป พอได้เสร็จปุ๊บก็ต่อเลยข้างหลัง ยกขึ้นอย่างนี้รูดมันขึ้นไป ให้มันเป็นทางเดียวกันเลยนะมองเห็นไหมเอ่ย ให้เป็นทางเดียวกันเลยนะ
หมายถึงตอนยก ยกขึ้น
อ่ะ ยกขึ้นให้เป็นทางเดียวกัน อ่ะเราจับตรงกลางเราก็ไล่จากตรงกลางลงมา
อาจารย์ครับเราจะตัดออกประมาณเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ก็อยู่ที่เนี่ยเธอดูนะ ข้างหน้าเขามีปัญหาใช่ไหมตรงนี้ จะจับยังไงให้มันชนกันให้ได้ ชนกัน เสร็จปุ๊บนะเธอวัดดู มันจะต้องกลายเป็นผมเหมือนกับผมเสยอะผมตั้งๆ เพราะอะไรเพราะว่าตรงข้างๆเขาเป็นอย่างนั้นถ้าข้างๆเขาแนบเราก็ตัดแบบแนบๆนะคะ อ่าเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะเท่ากันละ มันจะดูดูดีขึ้นนี่ก็เหมือนกัน ตัดมาฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็จับขึ้นมาอย่างนี้ อืม นะคะ เสร็จแล้วมาตรงข้างๆนี้ อันนี้ก็ยังยาวไปอีก เราดูดูง่ายมากเลยว่าแล้วมันยาวมันไม่เข้าหากันเนี่ยเราก็ต้องตัดออกอีก จนมาถึงท้ายทอยเอ้ยจนมาถึงความโชยของเขา ความโชยของเขา สองข้างเหมือนกัน guideline มันอยู่ตรงที่เราตัดแล้วเป็น guideline ก็ลูดลงมาหน่อยอย่ายกอย่ายกสูงทีเดียว
จับปุ๊บแล้วก็ลูดลงมาใช่ไหมคะ
อ่าลูดลงมาอ่ากระเถิบลงมาเขาเรียกว่าเถิบลงมาสักนิดนึงอ่ะเพื่อไม่ให้มันแบบแหว่งขึ้นไปอ่ะ เห็นไหมอาจารย์จะตัดเสร็จปุ๊บอาจารย์จะต้อง ต้องกระเถิบลงมาอีกนิดนึงอ่ะเห็นไหม เถิบเพื่อที่เราจะมาหาความเอ่อ guideline หา guideline นี่ก็เหมือนกัน เห็นไหม ต้องกระเถิบต้องรูดมันขึ้นไปให้มันนิดนึงเพื่อมันไม่ให้มันพอดี
ลูดขึ้นไปแล้วก็ยก
ใช่เนี่ย
ยกลงมาแล้วก็ตัด
อ่าไม่ให้มันพอดีพอดีเพราะพอดีพอดีแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะสั้นอ่ะมันจะแข็งไปด้วยมันสวยมันผมมันไม่ไล่ อันนี้ผมไม่จะไล่เลย อืม เนี่ยผมมันไล่ ผมมันไล่เลย